เรื่องต่อไปครับผมหน้าทุเรียนแบบนี้นะครับจะพาไปทานทุเรียนชีสพายครับที่ขายดีมากที่จังหวัดตรัง ทุเรียนชีสพายหน้าตาน่าทานที่เห็นอยู่นี้นะครับเป็นของร้าน BOONE Slow coffee&bar เปิดมาได้ 3 ปีแล้วครับอยู่ในตัวเมืองตรังตั้งอยู่ในซอยถนนไทรงามตำบลทับเที่ยงอำเภอเมืองจังหวัดตรังทุเรียนชีสพายที่ทำจากทุเรียนหมอนทองคือเมนูดังของร้านในตอนนี้ทำวันละ 2-3 ปอนด์เท่านั้นเพราะอยากให้ลูกค้าได้ทานทุเรียนชีสพายสดใหม่วันต่อวันหากอยากซื้อยกปอนด์ราคาปอนด์ละ 1,200 บาทเรามาคุยกับพี่ปุ๋ยเจ้าของร้านและผู้ทำทุเรียนชีสพายกันเลยครับ สวัสดีครับพี่ปุ๋ยครับแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีค่ะคุณการปุ๋ยนะคะ ปุ๋ยคณิษฐานุยฤทธิ์อายุ 36 ปีค่ะ เป็นเจ้าของร้าน BOONE Slow coffee&bar ค่ะ ร้านกาแฟในเมืองตรังค่ะ
อยากให้พี่ปุ๋ยเล่าถึงจุดเริ่มต้นของการเปิดร้านให้ฟังหน่อยครับ
เริ่มแรกนะคะ จากการที่ว่าเราชอบทานกาแฟค่ะ ชอบทานกาแฟเราเห็นคนทานกาแฟแล้วมันเท่ดี คนกินเมกาโน่แล้วมันเท่ดีอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบเฮ้ยเราลองทานกาแฟดูซิแต่พอหลังๆ เราเริ่มหัดทานมาเป็นแบบระยะเวลาสักประมาณ 3 ปี หลังๆ เริ่มรู้แล้วประเทศนู้นประเทศนี้กาแฟเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเราก็ได้จังหวะกลับมาอยู่บ้าน แล้วก็ได้จังหวะกลับมาเปิดร้านกาแฟ แต่เรามีความรู้สึกว่าเอ้ยเราต้องหาร้านกาแฟที่มันมีเอกลักษณ์มีเสน่ห์นิดนึงก็คือเป็น slow bar ก่อนเพราะว่าเราจะได้พูดคุยกับลูกค้าด้วย
ชื่อร้านว่าบูนมาจากคำว่าอะไรครับ
ร้าน BOONE Slow coffee&bar บูนมาจากคำว่าสมบูรณ์ค่ะ สมบูรณ์ก็คือเป็นชื่อของคุณตา
เมนูยอดฮิตของทางร้านตอนนี้คือเมนูอะไรครับ
เมนูตอนนี้นะคะจะเป็นขนมค่ะ ขนมเป็นทุเรียนชีสพายก็เราจะใช้ทุเรียนหมอนทองด้วยแบบทุกปีทุกปีอ่ะทุเรียนมันจะมีแค่ปีละครั้ง มันจะมีแค่ประมาณแบบ2 เดือน 3 เดือนอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือทำปีแรกอ่ะได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี
ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
ราคาแยกชิ้นนะคะ จะอยู่ที่ 125 บาท ถ้ายกบอลนะคะ จะเป็นตัดได้ 10 ชิ้น ก็อยู่ที่ 1,200 บาท
ช่วยบรรยายความอร่อยของทุเรียนชีสพายให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
พอเอาเนื้อทุเรียนเข้าไปอ่ะ เพราะว่าสูตรของปุ๋ยอ่ะจะใส่เนื้อทุเรียนในครีมชีสด้วย เพราะฉะนั้นครีมชีสมันจะไม่เปรี้ยว มันจะมีเนื้อทุเรียนไปกลบ มันจะมีทั้งแบบเนื้อทุเรียนทั้งครีมชีส กินแล้วนึกถึงข้าวเหนียวทุเรียน แต่ไม่ได้เลี่ยนขนาดนั้น มันจะรสชาติมันจะนัวมัน
ทุกวันนี้เนี่ยทราบมาว่าทำทุเรียนชีสพายวันละแค่ 2-3 ปอนด์ทำไมถึงทำมากกว่านี้ไม่ได้ครับ
ด้านบนอ่ะมันจะเป็นเนื้อทุเรียนที่เราแต่งด้านบนใช่ไหมคะ พอแบบมันหลายวันอย่างเงี้ยเราไม่ได้ใช้ทุเรียนที่เขาเรียกว่ามันจะกรอบๆอะไรอย่างเงี้ยที่เนื้อแข็งๆที่มันอยู่ได้หลายวันเราไม่ได้ใช้แบบนั้น เราจะใช้เนื้อทุเรียนที่มันกรอบนอกนุ่มใน มันจะมีกลิ่นทุเรียนนิดนึง ถ้ามันไม่มีกลิ่นมันก็ไม่อร่อย ลองทำแล้วมันจะไม่มีกลิ่น มันจะไม่หวาน มันจะมีความเปรี้ยวอย่างเดียวของครีมชีสอะไรอย่างเงี้ยลองมาหมดแล้ว ก็เลยได้ทุเรียนแบบประมาณอย่างนี้ต้องไปเลือกเองวันต่อวันด้วย
หากใครสนใจอยากสั่งทุเรียนชีสพายนะครับที่ทำจากทุเรียนหมอนทองแบบยกปอนด์เนี่ยพี่ปุ๋ยขอว่าให้สั่งล่วงหน้า 2 วันนะครับผมก็สามารถสั่งแล้วก็ติดต่อได้ตามช่องทางที่ขึ้นหน้าจอได้เลยนะครับ ชอบทุเรียนต้องกินหมอนทอง ถ้าอยากมีคนคุ้มครองต้องนอนหมอนเรา ช่วงท้ายรายการนะครับเช่นเคยครับเราขอมอบ gift set ผลิตภัณฑ์ฮีโร่ให้กับร้านไอติม homemade by เฉยชาจังหวัดพิษณุโลกไว้ใช้กันเลยครับ พบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับผมกับรายการทำดีรวยได้นะครับทุกเช้าวันเสาร์อาทิตย์แบบนี้ 8:15 เป็นต้นไปทางช่องวัน31วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ